สวัสดีครับวันนี้ มาเปิดชมเหรียญ เมื่อกี้ดึงออกมาเหรียญก่อน เดี๋ยวปีใหม่นี้จะกลับเอาไปให้ ญาตินะครับ บอกเขาอยากได้เหรียญที่เหรียญอะไรก็ได้พระ ที่มีเสือว่างั้น อยากได้หลวงพ่อเปิ่นอะไรก็ได้ แต่นี่หลวงพ่อเปิ่นเราไม่มีมีแต่อันนี้นี่เป็นเสือเหมือนกันครับ โซลา18อันนี้ เดี๋ยวนี้หมักนั้นแล้วนะครับเนี่ยไอ้อะไรนะ นิเวียนะครับ แต่ได้เท่านี้ครับ ยังมีคราบ ต้องล้าง น้ำมันรอนสันน่าจะได้นะ เดี๋ยวจะล้างน้ำมันอีกที พระอาจารย์สุชาตินะครับ เหรียญสุพรรณนะครับปี2018นู้นนะครับ เหรียญเก่า อัปปากานะเนี่ย สวยๆ อู่ทองสุพรรณบุรี สวยครับ นี่ไปให้ญาติ ปีใหม่ เดี๋ยวนะ เขาบอกเขาอยาก ไว้ใช้ จะไว้ใช้ แบบว่าเป็นอะไรนะเขาค้าขายด้วย เป็นสิริมงคลอยากได้มั้ง ไปเช่าคงจะ ก็ไม่รู้จะไปเช่ายังไงเนาะเขาคง เขาไม่ได้ สะสมพระไม่ได้เล่นพระ ก็ เรามีเดี๋ยวก็ไปให้ บางทีเช่ามานะครับแต่ว่าเช่าบูชามาแต่ว่าพอพวกบางทีอยากได้แล้วก็ ญาติพี่น้องเราก็ให้ไปฟรี ก็ดีนะครับเอาไปไว้ ให้เขาไปกราบไปไหว้ไป บูชาเนาะไม่เป็นไรหรอก รุ่นชายแดน พระนาคปกสวยๆนะครับ <coughs> เป็น พุทธรูป ทรงเครื่องนะครับ พิมพ์สมาธิ อันนี้ พระธาตุเจดีย์สีสองรัก เหรียญพระธาตุเจดีย์สีสองรักนะครับ <coughs> ที่ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ สวยๆสวยมากนะ นี่ครับ มาได้เชียงใหม่นี่เองนะครับ ก็ ราคาก็ แบ่งปันก็ไม่แพง 100 200ที่เช่ามานะครับ ก็พักพวกกัน พระนาคปรก สวย ก็ของคนวันเสาร์เนาะนี่เนาะ เห็นเราคนวันเสาร์ด้วยก็ เลย ขอแบ่งพวกมาบอก จะไว้ใช้ เก็บสะสม แต่อย่างว่าเนี่ยบางทีเอาไว้ใช้อะก็ ตีพวกนั่นก็อ้าวให้เขาไป เราก็ให้เขาไปนะ ไม่ห่วง ไม่ห่วงเลย พระมัน อย่างว่าเนาะ เราเช่าบูชามาก็ <coughs> ต้องการพวก เอาไว้ใช้พุทธคุณอะไรเงี้ย ถ้าญาติพี่น้องหรือพรรคพวกเขา อยากได้เอาไปไว้ใช้ เราก็ เอาให้เขาไปต่อนะครับ เป็นไรแล้ว <coughs> อันนี้สวยกิ๊บเลย เมื่อวันก่อนไปเห็นที่ แผงพระพวกกัน เขาบอกเหรียญเก่ามากเลย แต่สึกนะครับ เรานึกของเราโอ้โห ของเรากิ๊บเลย เนี่ยครับ เหรียญรุ่นเดียวกันเลยครูบาอินโตนะครับ วัดบุญยืนนะครับพะเยาก็เป็นเกจิอาจารย์ รุ่นเก่านะครับ ก็ <coughs> คนพะเยานะครับ ก็ให้ความเคารพนับถือมากนะครับ ครูบาอินโตเหรียญรุ่นแรกท่านก็เล็กๆครับเล็กกว่านี้นะครับแพงๆนะครับ วัดบุญยืนอำเภอพะเยาตอนเป็นอำเภอนู่นนะครับ2520มาเปลี่ยนเป็นจังหวัดนะครับ2520ปลายปี เชียงราย ชนอายุ79ปี โตนะครับ สวยๆ เหรียญเก่า สวยเป็นคีบ นึกถึง เป็นคีบอย่างนี้ครับ นึกถึงเหรียญหลัก เหรียญดังของประเทศไทยอ่ะหลวงพ่อแดงนะครับเนาะ แต่จริงๆผมไม่เคยเห็นนะครับหลวงพ่อแดง เคยเห็นแต่ในรูปแล้วก็ตามที่เขาชี้มาเนาะว่าตรงนี้นี่มีขีบปิ่นมีอะไรเนี่ย แล้วก็ลักษณะการสร้างก็คล้ายๆกันนะครับเนี่ยครับคล้าย เนี่ยครับลักษณะเหรียญเหมือนกันเลย นี่ฮะ ที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์นะครับ เหรียญจริงๆจะเรียกว่าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ก็ได้เนาะ เนี่ยครับวันนี้ก็ดีนะ เนี่ยครับ รูปทรงจะคล้ายๆรูปทรงเหรียญครับคล้ายๆกับ เหรียญพ่อแดงเลย ดูเทียบเคียงได้นะครับรอยดูรอยปิ้นรอยอะไรครับข้างหลัง อย่างเงี้ย ขีบปิ้นตรงขอบเหรียญนะครับหลวงพ่อแดงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตามที่เขาชี้แนะมานะครับเนี่ยครับ เป็นธรรมชาติมาก เนี่ย ครับ รอยเจาะหูนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ไม่เน่าไม่เฟะนะครับ พวกเซียนที่เรียกหูเน่าหูเน่านะครับที่เละๆเทะๆเป็นเหรียญที่ถอดจากซิลิโคนนะครับ นะ สวยมาก ครูบาอินโตนะครับ <coughs> เป็นเกจิอาจารย์ ของพะเยา เจ้าพะเยานะครับ ดูเหรียญลักษณะคล้ายๆกันเนาะปีใกล้ๆกันนะครับ อันนี้พิษณุโลกนะครับ หลวงพ่อบุญมีนะครับ ทำบ้านมุง วัดบ้านมุง ทำบ้านมุงวังทองพิษณุโลก โอ้ บ้านมุงจริงๆอ่ะ ปัจจุบันนี้ขึ้นกับอำเภอเนินมะปรางนะครับแต่ว่า อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับแต่ ยุคสมัยเนี้ย ยังขึ้นกับอำเภอวังทองนะครับเนี่ยครับเขาไปแยกตอนปีไหนไม่รู้นะอันนี้ปี17นะครับเนี่ยปี17ยังเป็น อำเภอวังทองอยู่เลยครับ หลวงพ่อบุญมีก็เหรียญรุ่นแรกก็แพงนะครับแต่นี่ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแต่เขาเขียนรุ่นหนึ่งเนาะแล้วก็ ไม่รู้ว่า ยังไงอะ สังขารก็ <coughs> ไม่เน่าเปื่อยนะครับพระพวกนี้ นี่ก็คล้ายๆกับเหรียญ พ่อแดงเนาะ อย่างเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับรอยปิน ตรงขอบนะเนี่ยครับ คมมากนะ ตรงหูเจาะ อันนี้รูเล็กเลยนะครับ สวยๆสวยกริบเลย เนี่ยครับ เส้นลวดอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนเหรียญหลวงพ่อแดงเลย เราสามารถที่จะมาดูเทียบเคียงได้ครับนี่217นะครับ หลวงพ่อแดงก็203เนาะก็ห่างกันเยอะเหมือนกันแต่รูปแบบเหรียญ คล้ายๆกันเลยอันนี้ศิษย์ ทางกรุงเทพนะครับศิษย์ทางกรุงเทพ สร้างถวายหลวงพ่อนะครับแล้วก็มาแจกกันนะ เหรียญรุ่นแรกแพงๆนะครับ หลวงพ่อบุญมี เดี๋ยวนะให้ดูเหรียญอะไรอีกเนาะ <coughs> พวกคูณ ก็เยอะนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญรุ่นใหม่เนาะ เหรียญรุ่นใหม่ ที่เขา ไม่ค่อยเล่นหากันนะครับ แต่เป็นเหรียญดีนะ พวกคูณก็ อันนี้ไหม อันนี้เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่1นะครับ ผมเห็นสวยนะครับก็เลย ขอเช่าเข้ามานะครับแบ่งปันเหมือนกัน เป็นอัลปาก้ามั้งเนี่ยเนาะ ในหลวงรัชกาลที่1นะ6 เมษายน 2510โอ้นานเหมือนกันเนี่ย เอ๊ะปีเกิดผมเลยนะ แต่หลังเดือนเกิดมาหน่อย วัดพระเชตุพน อัลปาก้าก็สวยๆโอ้210นะครับ ดูขอบเหรียญ210นะครับ เนี่ย สวยมาก เรียกเหรียญอาร์มเนาะ6 เมษายน วันจักรีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ วันจักรี วันสถาปนาวันสถาปนาราชวงศ์จักรี ดูนี่เหรียญเนาะอันนี้ก็ เป็นอัปปาก้าหรือว่าชุบ นิกเกิลไม่รู้นะเดี๋ยวดูอีกทีนะ อัปปาก้าหรือชุบไม่รู้นะ ชุบมั้ง มันชุบเลย นะครับ พระครูพิสาร พระครูนิเทศธรรมรส เจ้าคณะอำเภอปากช่อง อายุ60 ปีโอ้ ปากช่องโคราช วัดจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เหรียญแท้นะครับสวยๆนะครับ มีขีบปิ้นมีอะไรนะครับเป็นธรรมชาตินะ เพื่อนๆเนี่ยครับ รอยเจาะหูนะครับตรงห่วงนะครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเรียบๆนะครับ ไม่เลอะเทอะ อย่างที่เซียนเขาเรียกว่าหูเน่าหูเน่านะครับนั่นนะครับ อันนั้นเลอะเทอะนะครับ ก็ถอดซิลิโคนเป็นเหรียญถอดซิลิโคนส่วนมากเหรียญพวกนี้ที่ไม่ดังที่ไม่คนเล่นหาไม่มีคนเล่นหาก็จะ <coughs> ไม่มีปลอมนะครับ แล้วก็สามารถเอามาดูเป็น แนวทางนะครับเป็นศึกษาพระเหรียญรุ่นพศนี้พศนี้นะครับ1กว่า0กว่า2กว่า3กว่านะครับ ดู วิวัฒนาการของ เหรียญนะครับ ขอบ การปั๊มตัดนะครับ ขี้ปริ้นนะครับ ดูเนี่ยครับ เราสามารถเทียบเคียงแล้วว่าน่าไปเจอเหรียญพวกเหรียญหลักเหรียญอะไรที่ไปเจอฟุกเนาะมันมีนะครับ เล่นพระนี่มันมีฟุกบางทีซื้อหลักร้อยอย่างเงี้ยหลักสิบก็มีนะครับผมเคยซื้อหลักสิบ <laughs> แต่ก็มีราคาหลักพันหลักหมื่นมีอยู่ครับก็ปล่อยไป ก็พวกมาขอแบ่งนั่นแหละครับ ก็แบ่งๆกันไปแต่ก็แบ่งแบบว่าราคาก็ <coughs> เบ่งได้นะครับตึง ตึงหน่อยนะครับ ถือว่าฟุกไปอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีโอกาสนะครับ เนี่ยครับ ก็วันนี้ก็ให้ชมเหรียญเนาะซึ่ง เป็นเหรียญไม่ค่อยเล่นหากันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เราสามารถเอามาเทียบเคียงดูได้นะครับว่า <coughs> เหรียญแท้เป็นอย่างนี้นะครับดูขอบดูรอยปิ้น ของการตัดขอบนะครับ ก็ ดูวิวัฒนาการเหรียญนะครับพศนี้พศนี้นะครับก็ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนเนาะ ก็ท่านไหนที่มีความชำนาญมีความรู้นะครับก็สามารถแนะนำได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับก็ จะให้ดูอีกเหรียญไหม เนี่ย นี่ก็สวยนะอันนี้ก็เหรียญแท้เนี่ย <coughs> แต่คนยังไม่ค่อยเล่นหาแต่เห็นลงใน พวกไอ้ Facebook ละ ขายกันนะครับ หลวงพ่ออ๋อยนะครับพระครูนิกร ปทุมรักหลวงพ่ออ๋อย <coughs> นี่ก็217นะครับ นี่ครับดูความเรียบร้อยของ รูเจาะนะครับ นี่ก็มีคลิปปิ้นนะครับนี่ครับนี่ครับ คลิปปิ้นตรงนี้นะครับ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อเดิมครับ ก็ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ 217ก็นานแล้ว อันนี้เป็นเหรียญชุบนะครับ ชุบนิกเกิล สวยๆ ขอบตัดก็เรียบร้อยดีนะครับเนี่ยครับ ชุบ ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับร่องรอย แต่เหรียญก็ โอเคแล้วนะครับ หลวงพ่ออ๋อย พ่อเดิมลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมครับ ห่วงเก่าก็ยังอยู่นะ <laughs> ก็เห็นเหรียญเก่าๆสวยๆนะครับสภาพดีผมก็จะเก็บมานะครับก็ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนเป็นแนวทางเนาะ บางท่านอาจจะเข้ามาศึกษาใหม่แล้วก็ผ่านเข้ามา ชมช่อง เด่นอมูเล็ตนะครับ ก็ยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้ได้รับชมเนาะพอเป็นแนวทางเป็นความรู้นะครับ เป็นการแบ่งปันกันนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ